หลีเมิ่งลู่ เราเคยเป็นสามีภรรยากันที่ฉันยอมเธอทุกอย่าง ก็เพราะฉันให้เกียรติและรักเธอแต่ตอนนี้เราหย่ากันแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์มาลงไม้ลงมือ
เกาเจื้อเฉียงนี่แกรู้ตัวไหมว่าเซ็นชื่อตรงไหนนี่มันที่เซ็นชื่อของประธานบอร์ดนะแกจะทำครอบครัวเราซวยกันหมด
ไปเถอะ พี่ชายฉันน่าจะถึงงานแล้วมั้ง
ฉันไม่เห็นว่าเซ็นตรงนี้จะมีปัญหาอะไรเพราะว่าที่ตรงนี้มันเตรียมไว้ฉันเซ็นอยู่แล้ว
เฮ้ย
เกาจื้อเฉียง แกเสียสติไปแล้วหรือไง
ลูลูไอ้แกจะบอกให้นะท่านประธานกับผู้อำนวยการจะมาถึงแล้วเศรษฐีอันดับหนึ่งในอันเฉิงโกรธขึ้นมาแกกับฉันก็ไม่อยู่แกอยากตายฉันไม่ห้ามแต่อย่าลากครอบครัวฉันไปตายด้วย เกาจื้อเฉียง นี่คุณจะทำลายลูลูหรือไง แม่ นี่มันลบไม่ออกหรือว่าผมต้องหมดสิทธิ์เป็นคนใช้แล้วจริงๆอ่ะ
ถ้าการเลื่อนตำแหน่งของฉันต้องมาติดขัดเพราะแก ฉันไม่มีวันปล่อยแกไว้แน่
เอ๊ะเอาโวยวายอะไรกันเดี๋ยวท่านประธานกับผู้อำนวยการโรงงานก็มาแล้ว
นะครับมาได้จังหวะพอดีเลยครับไอ้คนไร้ประโยชน์คนนั้นกล้าเซ็นชื่อตรงที่ของประธานบอร์ดนี่มันจงใจจะหาเรื่องท่านประธานชัดๆนะครับต้องสั่งสอนมันให้หนักเลยนะครับ
ว่าไงนะกล้าลบหลู่ท่านประธานไอ้โง่ที่ไหนฉันจะเป็นคนสั่งสอนมันเอง
จะสั่งสอนฉันเหรอ หัดแหกตาดูให้ชัดๆว่าฉันเป็นใคร
อุ้ย แกกล้ามากนะที่เซ็นชื่อแกกับที่ท่านประธานบอร์ดเซ็นตรงนี้ฮะถ้าไม่อยากตายก็เลียให้สะอาดไม่อย่างนั้นฉันจะเล่นงานแกให้ดู
นี่แกไม่รู้จักฉันเหรอ
เลิกเสแสร้งได้แล้ว เกาจี้เฉียงน้าชายของป่อบ่นไปถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคลของโรงงานเขาทำงานที่นี่มาสิบกว่าปีอยู่นานกว่าฉันอีก แล้วแกเป็นใคร คิดว่าคุณหลินจะต้องรู้จักกับแก
ไอ้แก เลิกเล่นละครตบตาได้แล้วยิ่งทำก็ยิ่งดูน่าสมเพชรีบเสียหัวไปได้ไหมอ่ะ
มิน่าล่ะ เขาเพิ่งทำงานได้สิบกว่าปี ฉันออกจากโรงงานไปเมื่อยี่สิบปีก่อนแกไม่รู้จักฉันก็ไม่แปลก
แกเลิกแสดงได้แล้ว คุณหลินคะเขาก็คือพ่อที่เป็นภาระของฉันเองค่ะวิกลจริตไปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทที่หายตัวไปเมื่อยี่สิบปีก่อนรีบไล่เขาไปเถอะค่ะ
คุณหลินผมขอเตือนให้คุณคิดให้ดี
ท่านประธานเศรษฐีลึกลับคนนั้น หายตัวไปจากโรงงานยี่สิบกว่าปีที่แล้วฉันไม่เคยเห็นหน้าหรือว่าจะเป็นตัวจริง
นี่นะครับอย่าหลงเชื่อเขานะครับ เขาเน่ะเป็นแค่อดีตสามีของเมิ่งลู่ ที่เขามาที่นี่ก็เพราะตั้งใจจะมาก่อกวน และขัดขวางการได้เลื่อนตำแหน่งของเมิ่งลู่ เมิ่งลู่คนที่น้ารู้จักทุกคนในที่นี้ก็รู้ดีว่าอีกเดี๋ยวในการประชุมใหญ่ท่านประธานกับผู้อำนวยการโรงงานจะแต่งตั้งให้เธอขึ้นเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ พอพวกเขาสองคนมาถึง ผมจะให้เมิ่งลู่พูดถึงน้าดีๆต่อหน้าพวกเขาสองคน ไม่แน่ว่าก่อนน้าจะเกษียณอาจจะได้เลื่อนขั้นบ้างก็ได้
<laughs> คุณก็คือลี่เมิงลู่คุณลี่
คุณหลิน รีบไล่เขาออกไปเถอะค่ะอย่าให้เรื่องส่วนตัวของฉัน มาทำให้งานประจำปีต้องเสียเลย
ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการให้ ใครก็ได้ มาลากตัวไอ้นี่ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันเป็นประธานบอร์ดบริหารพวกแกนะ
แกนี่มันยังกล้าแอบอ้างเป็นประธานบอร์ดอีก ทุย
ฉันเป็นตัวจริงหรือไม่แกโทรหาผู้อำนวยการโรงงานแกคุณเกาอี้เดี๋ยวก็จะรู้เลย
แกเป็นใครมาจากไหนถึงมาสั่งให้ฉันโทรหาผู้อำนวยการผู้อำนวยการบอกว่าคืนนี้มีงานเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของท่านประธาน คนที่ไม่ได้รับเชิญก็ไสหัวไปหมดถ้าแกไม่อยากตายก็ไสหัวไปซะไม่อย่างนั้นฉันจะซ้อมแกก่อนแล้วค่อยไล่แกไป
เก่าจื้อเฉียงถ้าแกรู้ตัวก็รีบๆไปซะอย่ามาทำตัวเป็นปลิงคอยเกาะแม่ฉันให้แม่ฉันลำบากใจ
เกาจื้อเฉียงใบหย่าแกก็เซ็นแล้ว เราก็แยกย้ายกันด้วยดีเถอะอย่ามาตอแยฉันอีกได้ไหม
<laughs> ตอแยเธอเหรอหลีเมิ่งลู่ ตอนนี้ฉันแค่มองเธอน่ะ ฉันก็ขยะแขยงแล้ว ฉันจะพูดอีกครั้งนี่มันโรงงานของฉันคนที่ต้องไปอ่ะคือพวกแก
ลูลู่อย่าโมโหเลยอย่าโมโหอย่าโมโหนะอย่าไปถือสาคนพันนี้เลยเกาจื้อเฉียง แกพูดจาเกินไปแล้วนะ
ใครก็ได้ ลากตัวมันออกไปที
แกจะทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะปล่อย ปล่อยสิปล่อย เอาคืนมา
เออ นี่มันนาฬิกาพกที่แม่แก่หนังเหนียวของแกให้ไว้สินนะ
หลีเมิ่งลู่ ฉันเตือนเธอแล้วนะนี่มันนาฬิกาของแม่ฉันเอาคืนมา
เมื่อกี้แกยังปากเก่งกับฉันอยู่เลย อยากได้เหรอ ได้สิ คุกเข่าลง ตบหน้าตัวเองสักร้อยทีแล้วบอกว่าฉันผิดไปแล้วฉันจะคืนให้ ทำไม ไม่เต็มใจเหรอตอนที่ฉันโมโหฉันสั่งให้แกคุกเข่าแกก็รีบกราบแทบเท้าทันทีแล้วทำไมตอนนี้ แค่นาฬิกาของแม่แกแกถึงกับลังเล
หลีเมิ่งลู่
อืม
อย่าได้ใจให้มันมากนะ
ในเมื่อแกไม่เต็มใจฉันก็จะโยนทิ้งไป ตราบที่ฉันเห็นหน้านางแก่นี่ก็อารมณ์เสียทุกที
เฮ้ยอย่า
<laughs> ถ้าแบบนั้นก็คุกเข่า
สามสองหนึ่ง
แม่ครับ ต่อไปนี้ถ้าผมไม่ได้อยู่กับแม่ ก็ให้นาฬิกาพกเรือนนี้เป็นตัวแทนผมคอยอยู่เป็นเพื่อนแม่
ได้ ต่อไปถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ลูกดูนาฬิกาพกเรือนนี้ก็เหมือนแม่ยังอยู่ข้างๆลูกนะ
ก็ได้ ฉันจะคุกเข่า
เก่าเจ๊เฉียงเก่าเจ๊เฉียงผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วแกก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ฉันสั่งให้แกคุกเข่าแกก็ทำเหมือนกับหมาชิกเชือกตัวหนึ่ง
คือนาฬิกาพกไหมฉัน
เก่าเจ๊เฉียงแกรู้ไหมหลายปีมานี้นอกจากฉันจะเบื่อแกที่แกมันไร้ประโยชน์ฉันยังเบื่ออะไรในตัวแกอีก ฉันเบื่อที่สุดเลยเวลาแกพับเพ้อถึงอีแกนางเดียวนั่น แกจะลงลงอยู่แล้วยังจะเสือกโทรหาแกทุกวี่ทุกวันโทรศัพท์เสียงดังปวดหัวไปหมด อ๋อจริงสิแกรู้ไหมว่าทำไมแม่แกถึงได้ตายไว <laughs> ก็เพราะว่าสายสุดท้ายที่เขาคุยกับแก ฉันเป็นคนตัดสายทิ้งเอง
เดี๋ยวฉันกลับมานะ
นาฬิกาพกเรือนเนี้ยก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่แม่แกให้ไว้ดูต่างหน้า อยากได้เหรอ ไว้ชาติหน้าต้องไปบายเถอะ
อย่านะ
ว่าไงนะ
หลีมั่งลู่นางผู้หญิงใจหยาบ
เนี่ย
พวกแกกล้ามากนะ พวกแกกล้าดียังไง ใครใช้ให้พวกแกทำแบบนี้
คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อชมซีรีส์เต็มเรื่อง